สำหรับเรื่องสุดท้ายของเลขกำลังนะครับ ก่อนที่จะขึ้นฟังก์ชัน exponential และ logarithm นะครับ จะเป็นเรื่องของการแก้สมการนะครับ การแก้สมการที่มีตัวรากด้วยนะฮะ เวลานักเรียนเจอสมการที่มีตัวรากเนี่ย นักเรียนรู้ไว้เลยว่าเดี๋ยวต้องกำจัดตัวรากก่อน ซึ่งวิธีการมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้น คือต้องยกกำลังสองทั้งสองข้าง เพื่อให้ตัวรากหาย อย่างตรงนี้ถ้าเรายกกำลังสองครับ ทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายตัวรากหายแน่นอนครับ พอยกกำลังสอง สามก็จะเป็นเก้านะฮะ แล้วนั่นก็ย้ายข้าง สาม เอามาลบออกจากเก้านะครับ เหลือหก นะฮะ เอาสองมาหาร สอง สาม หก นะครับ แสดงว่า x เดียวเท่ากับสามนะครับ ก็จบเลย นี่คือวิธีการในการแก้ปัญหานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเจอแบบนี้ สังเกตว่ารากมีสองตัว รากมีสองตัวก็ต้องยกกำลังสองแน่นอน ถ้ารากสองตัวยกกำลังสองสองครั้งครับ นะครับ ทำไปเลยฮะ ถ้ารากสามตัวยกกำลังสองสามครั้ง ถ้ารากสี่ตัวยกกำลังสองสี่ครั้ง แต่นักเรียนจะเจอมากสุดก็คิดว่าน่าจะรากไม่เกินสามตัวแน่ๆนะครับ ตรงนี้คือรากสองตัว ยกกำลังสองครั้งแรกครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ เพราะมันมีอยู่สองพจน์ นะครับ ระวังนะ ไม่ใช่เป็น x บวกเจ็ดบวก x นะ ผิดเลยได้ทำแบบนั้น นะครับ ข้างหน้านะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยมีอยู่สองตัว นักเรียนก็ต้องหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ซึ่งหน้ากำลังสองคือ x บวกเจ็ด สองคูณหน้าคูณหลังก็กลายเป็นบวกสองคูณ root x บวกเจ็ดคูณกับ root x ก็คือ x บวกเจ็ดคูณ x แล้วติด root นะครับ บวกกับหลังกำลังสองคือบวกกับ x นี่คือที่ต้องระวังนะฮะ นะฮะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะฮะ ได้เป็นอย่างนี้ แล้วนั่นก็ย้ายข้างครับ ย้ายข้าง ย้ายข้างไปอีกข้างหนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะได้เป็น root x กำลังสองบวก เจ็ด x คูณดูจากข้างบนเลยนะ ยี่สิบเอ็ด ลบ x ก็เรา x กับ x บวก สอง x บวกกันได้ สอง x ใช่ไหม เอาไปลบออกจาก ยี่สิบเก้า นะครับ แล้ว เจ็ด เอาไปลบออกจาก สี่สิบ โทษทีไม่ใช่ ยี่สิบเก้า สี่สิบเก้า แล้ว เจ็ด เอาไปลบออกจาก สี่สิบเก้า อีกทีหนึ่งก็ได้เป็น สี่สิบสอง แล้วเอาสองตัวนี้ไปหารนะครับ ก็ได้เป็น ยี่สิบเอ็ด ลบ x นะครับ ทีนี้กำจัดตัว root ให้หมดไปก็คือมีอยู่ทางเดียวยกกำลังสองทั้งสองข้าง x กำลังสองบวก เจ็ด x เท่ากับไอตรงนี้ก็ต้องหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองซึ่งได้เป็น สี่ สี่ หนึ่ง ลบ สี่สิบสอง x บวก x กำลังสองและนักเรียนย้ายข้างครับ x กำลังสองหมดแน่ๆ สี่สิบสอง ลบ สี่สิบสอง x ย้ายมาบวกเจ็ดก็เป็น สี่สิบเก้า x เท่ากับ สี่ สี่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ x เดียวก็เท่ากับ สี่ สี่ หนึ่ง หาร สี่สิบเก้า หารกันฮะได้คำตอบค่า x ทันทีเลย ซึ่งในที่นี้ค่า x ก็คืออ่าก็คือ เก้า นั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะของการแก้สมการที่นักเรียนจะต้องทำเป็นเหมือนกันนะฮะ หลักการอยู่อย่างเดียวคือ ถ้าเกิดมีรูทนะครับ หรือรากที่สองตัวเดียว ยกกำลังสองตัวเดียวพอสมการ แต่ว่าถ้ามีรากที่สอง สองตัวก็ต้องยกสองครั้ง ถ้ามีรากที่สอง สามตัวก็ต้องยกสามครั้ง คือทำไปเรื่อยๆแบบข้อสองตรงนี้นะครับ และที่ผิดกันบ่อยก็คือตรงนี้ พอนักเรียนยกกำลังสองทั้งสองข้าง ด้านซ้ายของเท่ากับ นักเรียนชอบทำเป็น x บวกเจ็ดและบวก x ผิดนะครับ ตรงนี้ผิดเต็มๆเลย อย่าทำนะฮะ นักเรียนต้องหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ อย่าทำนะครับนะฮะ อ่านี่คือลักษณะ ลักษณะที่ครูจะต้องเน้นไว้นะครับ